<coughs> ที่นี่กาแฟชายทุ่งครับ ผมเห็นเขาปลูกต้นไม้ถี่กันก็นึกสงสารต้นไม้นะครับ เนี่ย ปลูกต้นยางนา นะ ต้นยางนาห่างต้นแค ประมาณเมตรห้าสิบเอง ผมจินตนาการไม่ถูกเลยว่า อีกสิบปียี่สิบปีหรือสามสิบปีข้างหน้าจะจะเกิดอะไรขึ้น สงสารจังเลยอ่ะ เบียดเขาขึ้นไปดูดิ เบียดเขาขึ้นไปดูนะ อืม ท่านผู้ชมที่เห็นคลิปนี้แล้วช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยได้ไหมครับ แลกเปลี่ยนกัน นะครับ แลกเปลี่ยนกัน ผมรู้สึกสงสารมากเลย สงสารต้นยางนา <laughs> ดูดิ นี่จะมุดเขาขึ้นไปยังไงเนี่ย อ่า จะมุดเขาขึ้นไปยังไงล่ะลูกเอ้ยเนี่ย โอ้ย น่าสงสารจัง นะครับ ต้นยางนาเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ สูงเต็มที่ได้ถึง สี่สิบ เมตรอ่ะ ท่านผู้ชม <laughs> สี่สิบ ถึง สี่สิบ กว่าเมตรอ่ะ สูงเต็มที่นะ ผมเคยเห็นลำต้นที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ นะครับ ประมาณ หกเจ็ด คนโอบอ่ะ คือมองดูด้วยสายตาเท่ากับรถปิกอัพคันหนึ่ง นะครับ ผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ สอง เมตรอ่ะ ท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ย ต้นเนี้ย ตอนเราปลูกมันก็ มันก็ดีนะ มันก็ให้ร่ม มันก็ชุ่มชื้น นะ ให้ร่มให้เงา แต่ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับว่า เมื่อผ่านไป สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปี จะเกิดอะไรขึ้นครับ ลำต้นเขาจะ จะไม่ใหญ่กว่านี้มากนะครับ เขาจะเหมือน จะเหมือน เอ่อ ต้นสน หรือว่าต้นยูคา นะครับ เขาก็จะพุ่งตรงขึ้นไปนี่ นะ ตรงนี้เป็นต้นแคฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็จะพุ่ง เขาจะหาทางพุ่งขึ้นไปนะ โดยที่ลำต้นเขาก็อยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ไม่ได้ว่าอะไรใครนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะ แต่ท่านผู้ชมก็ลองจินตนาการดูแล้วกันว่า ปลูกแบบไหนมันได้ประโยชน์แบบคุ้มที่สุด เหมาะสมที่สุด นะครับ ผมยัง อ่า ไม่รู้คุณสมบัติของยางนามากมายนะครับ แต่ก็รู้ แน่นอนอยู่แล้วก็คือ อ่า ชันของยางนาเอาไป ทำ ยาแนวเรือ นะแล้วก็ ยาแนวภาชนะใส่น้ำต่างๆ แน่นอนเลยแหละคล้ายๆ ต้นจิกต้นลังคล้ายๆ พยอม กระบากอะไรประมาณนี้ตะเคียนพวกนี้มียางเหมือนกันตระกูลเดียวกันวงเดียวกันนะครับ แต่ยางนานี่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อนไม่แข็งนะครับ ปล่อยให้แก่เต็มที่ก็ยังไม่แข็งเต็มที่นะครับปลวกชอบมากเลย ถ้าทำบ้านทำเรือนต้องดูแลเรื่องปลวกดีๆ นะครับ ท่านผู้ชม ถ้าคิดจะปลูกเพื่อกินเห็ด นะครับจุดประสงค์อย่างเดียวเลยนะ เพื่อเพาะเชื้อเห็ดนะ ท่านผู้ชมจะปลูกถี่แค่ไหนก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ ปลูกถี่ให้มัน เป็นเหมือนต้นสน เหมือนต้นยูคาหรือจะเหมือนอ่าต้นอันนี้ก็ได้นะ ปลูก เพื่อลงเชื้อเห็ดเพื่อกินเห็ด ไม่ได้หวังความโตไม่ได้หวังเนื้อไม้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถปลูกได้นะ นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ สมมติว่ามันโตขึ้นพุ่งขึ้นไปนะครับ พุ่งขึ้นไปมันก็มันก็ไม่โตหรอกนะครับต้นไม้ถ้าปลูกถี่อย่างนี้ไม่มีทางโต มันโตไม่ได้นะครับมันโตไม่ได้นี่เห็นไหม มันพุ่งขึ้นอย่างนี้นะครับเป็นลำตรงอย่างนี้นะฮะ ที่นี่คือกาแฟชายทุ่งคลองศรีธัญญะนะ ขึ้นไปอย่างนี้ก็เบียดแหละเบียด เบียดต้น อ่าเบียดต้นแคนาไม่รู้จะเบียดขึ้นไปได้เปล่าถ้าเบียดขึ้นไปไม่ได้มันก็อาจจะเฉา แล้วก็ตายในที่สุดนะ จริงๆนะครับมันตายจริงๆนะ มันขึ้นไม่ไหวตกลงมันก็จะเฉามันเฉาสุดท้ายมันก็จะ มันไม่รอดอ่ะ นะครับถ้ามันถี่ขนาดนี้นะ แสดงความคิดเห็นกันนะ <coughs> ผมบอกแล้วพืชตระกูลวงยางเนี่ย วงยางนาเนี่ย เป็นพยอม เต็งลัง กระบาก ต้นจิก ยางพลวงต้นกุงพวกนี้ กลุ่มนี้นะครับ มันก็เกิดเห็ดหมดนั่นแหละนะครับเกิดเห็ดหมด เห็ดกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับ แล้วปลูกอะไรก็ได้ถ้าหวังเห็ดไม่จำเป็นต้องเป็นยางนา นะฮะแต่ยางนามันดีอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อ ลำต้นของมัน นะครับเมื่อลำต้นของมัน มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ เซนเนี่ย ก็สามารถที่จะขุดนะครับขุด นะครับ เอามีดหรือขวานขุดเข้าไปเป็นโพรงเป็นบ่อ นะครับแล้วก็จุดไฟนะครับ ขุดเข้าไปแล้วก็จุดไฟนะครับจุดไฟ อาจจะไปก่อไฟในโพรงนั่นแหละนะครับ เมื่อไฟดับยางมันก็จะไหลออกมานะครับเราก็นำยางตรงนั้นนะครับไป ไปเป็นน้ำมัน น้ำมันใส่รถ เป็นชันยา ภาชนะสมัยก่อนยังไม่มี ถังไม่มีกระแป๋งใส่น้ำตักน้ำก็ใช้ ยางตรงนี้แหละ นะครับยางตรงนี้ ไปยาไปยาแนว นะครับ ข้อดีของยางนานะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายควบคุมนะ ยางนาเนี่ย เขาบังคับนะครับว่าถ้าต้นยังไม่ได้ขนาดที่เขากำหนด ก็คือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนเนี่ย ห้ามทำแบบนั้นนะครับเพราะอันตรายมันจะมันจะไม่มันจะเป็นอันตรายต่อต้นไม้นะครับ โอเคไหมครับนี่ ถ้าท่านผู้ชมไม่คิดมากนะ ปลูกห่างกันเมตรหนึ่ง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  นะครับ ลงเชื้อเห็ด ไม่ต้องคิดอะไรมาก นะครับรอเก็บเห็ดอย่างเดียวทำฟาร์มเห็ดไปเลยนะครับ แต่ถ้าหวังเนื้อไม้หวังต้นใหญ่ต้นสูงนะครับ หวังไม่ได้นะครับไม่โตแน่นอนนะเป็นต้นสนต้นยูคาเลยแหละ อ่าโอเค นะครับ นี่นำคลิปนำความรู้นำข้อคิดดีๆมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ นะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับไม่ได้ ไม่ได้ว่าผิดว่าถูกนะครับเลือกแล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับ โอเค คลิปนี้ นำคลิป ชื่อคลิปว่าสงสารต้นยางนานะครับ เพราะว่า เขาอะอยากธรรมชาติเขาอะอยากจะโต เพราะเขาเป็นต้นไม้โตใหญ่ใช่ไหมครับ เส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรนะอย่างต่ำนะ ผ่าศูนย์กลางนะไม่ใช่รอบวงท่านผู้ชม ใหญ่ เอารถปิกอัพไปจอดเนี่ยบังรถปิกอัพได้เลยจอดแนว ไม่ใช่แนวขวางนะ อ่าถ้ารถปิกอัพจอดแนว แนวนี้แนวนี้สามารถบังรถปิกอัพได้เลยนะผมเคยเห็นมาแล้ว นะที่เยอะที่สุดก็อยู่แถวนู้น อาจสามารถแถวร้อยเอ็ดนะเยอะมากเลยนะ สงสารเขานะท่านผู้ชมเขาอยากจะโต นะครับเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้สายพันธุ์ใหญ่ พอๆกับต้นตะเคียนนะครับ สูงสี่สิบเมตรนะครับสูงได้ถึงสี่สิบเมตร ต้นกระบาก ต้นตะเคียนต้นยางนา นะครับต้นไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ สามารถโตได้ถึงสี่สิบเมตรนะ ลำต้นก็ประมาณ ผ่าศูนย์กลางประมาณสองเมตรถึงสามเมตรเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอายุนะครับ นะครับอย่าไปทรมานเขา เขาอยากโต นะอันนี้ความคิดผมนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมมองว่าเอ้ยกูไม่อยากให้มันโตอ่ะ กูอยากแค่ปลูกทีๆให้มันเป็นร่มเงา อยากปลูกทีๆให้มันเกิดเห็ดก็ไม่เป็นไรนะ ก็ผมบอกแล้วไงว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน โอเคนะครับ